สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาทำการขุดกระชายเพื่อนำไปขยายพันธุ์นะครับไปปลูกนั่นเองนะครับซึ่งกระชายนะครับก็มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าว่านพระอาทิตย์นะครับหรือขิงแดงนั่นเองนะครับในทางพืชศาสตร์นะครับกระชายจัดว่าเป็นพืชไม้ล้มลุกนะครับการขยายพันธุ์กระชายนะครับก็จะทำการขยายพันธุ์โดยใช้ ต้นนะครับคือตัวนี้นะครับต้นมัน เราจะใช้ส่วนตรงนี้ต้นหรือแง่งนะครับหรือเง่านะครับซึ่งแต่ละถิ่นเรียกไม่เหมือนกันนะครับก็ตรงนี้ก็คือใช้ในการไปปลูกขยายพันธุ์ ในการขยายพันธุ์เราสามารถทำการปลูกขยายพันธุ์ได้ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่ง ช่วงนั้นกระชายนะครับกำลังจะ แตกนะครับแตกหน่อออกจากตัวเง่าก็สามารถที่จะนำขุดไปปลูกได้หรือช่วงเดือนกรกฎานะครับก็จะมีลำต้นก็จะมีลักษณะขนาดนี้นะครับตอนนี้ ก็จะเป็นในช่วงของเดือนกรกฎาก็จะมีลำต้นก็สามารถเอาลำต้นตัวนี้ไปทำการปลูกขยายพันธุ์นะครับลักษณะของใบก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับนี่คือเป็นเส้นขนาน นะครับเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวมีก้านหุ้มลำต้นนะครับ มีก้านหุ้มเป็นลำต้นนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะก้านอวบหุ้มลำต้นแล้วก็มีก้านใบอยู่ประมาณ 2-7 ใบนะครับแล้วเขาก็จะออกดอก ด้านข้างตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะการขยายพันธุ์นะครับก็คือสามารถปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับจนไปถึงเดือน พฤศจิกายนนะครับเขาก็จะเริ่มลงหัวตัวนี้ นี่ก็คือเขาได้จาก การใส่ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่ขี้ไก่นะครับปุ๋ยคอกหรือใส่ ปุ๋ยต่างๆปุ๋ยอินทรีย์นะครับเขาก็จะมีการลงหัวก็คือได้จากการสังเคราะห์แสงจากใบ เป็นสะสมสารอาหารต่างๆแล้วก็สรรพคุณทางยา นะครับไว้ที่รากนะครับก็รากก็จะเปลี่ยนเป็นหัว นะครับแล้วก็ได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเป็น โสม นะครับเป็นโสมไทยนะครับเพราะลักษณะของหัวเนี่ยครับหัวมีหัวลักษณะคล้ายโสมนะครับคล้ายโสมเกาหลีนะครับแต่ก็คือมีสรรพคุณนะครับจึงได้ชื่อว่าสรรพคุณทางยาจึงได้ชื่อว่าเป็นโสมนะครับเป็นโสมไทยอันนี้ก็คือในส่วนของการขุดไปปลูกเพื่อทำการขยายพันธุ์นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตนะครับในส่วนของหัวกระชาย ตั้งแต่ในส่วนของเดือน มกราธันวามกราไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับเขาก็จะลงหัวนะครับใบในส่วนตรงนี้เขาก็จะเหี่ยวแห้งเหลืองแล้วก็ สลายนะครับเหลือแต่เหง้าแล้วก็ ขุดเอาหัวหรือเหง้าออกมา ใช้ในการทำเป็นยาหรือใช้ในการทำเป็นอาหารในครัวเรือน ไม่ว่าจะทำอาหารเป็นส่วนประกอบของการทำกับข้าว อย่างเช่น ทำ ผัดปลาดุกนะครับผัดปลาดุกหรือทำขนมจีน ตัวนี้ก็คือสามารถขุดไปทำเป็นส่วนประกอบของอาหารได้นะครับ เรารู้จักกระชายกันแล้วนะครับ เราก็จะมารู้จักส่วน สรรพคุณนะครับทางยานะครับ ก็กระชายก็คือถือได้ว่าเป็นสมุนไพรไทยนะครับ มีสรรพคุณมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบนะครับ อันนี้ก็คือใบนี้ก็คือมีส่วนประกอบ ส่วนสำคัญนะครับ ก็คือในเรื่องของการบำรุงธาตุบำรุงโลหิตนะครับนี่ครับ มีส่วนประกอบของการบำรุงธาตุบำรุงโลหิต เหง้าตัวนี้เหง้าหรือแง่งหรือหัวมันนะครับ ก็มีสรรพคุณทางยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ตัวนี้ก็คือช่วยได้นะครับ เวลาเรากินกระชายนะครับ ก็ สามารถที่จะ กินแบบเป็น ต้มเป็นน้ำกระชายก็ได้นะครับ หรือเป็นแคปซูล ปัจจุบันก็มีการผลิตเป็นแคปซูลนะครับ ตัวกระชายเนี่ยมีสรรพคุณหลาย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 ด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของท้องอืดท้องเฟ้อแล้วนะครับ ก็ยังมีการช่วยในเรื่องของปรับสมดุลฮอร์โมนเพศนะครับ ในส่วนของเพศชายนะครับ ก็จะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ ก็คือเป็นฮอร์โมนเพศชาย เยอะนะครับ บุคคลที่เพศชายที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะนะครับ ก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ เยอะก็สามารถที่จะ ทานกระชายได้ เพราะตัวกระชายนะครับมีหน้าที่ในการควบคุมฮอร์โมนนะครับ ปรับสมดุลของร่างกายให้เป็นปกตินะครับ ผู้ชายที่มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงนะครับ ฮอร์โมนผิดปกติก็จะทำให้ มีอาการผมร่วงผมบางนะครับ ตัวกระชายนี่ก็คือสามารถกินแล้วก็ไปช่วยในการปรับสมดุล ฮอร์โมนในร่างกายได้นะครับ ส่วนเพศหญิง นะครับ ก็จะมี ฮอร์โมนที่เรียกว่าเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะครับ ตัวนี้กระชายก็สามารถกินแล้วก็ไปปรับสมดุลร่างกายได้ทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงนะครับเป็นปกตินะครับ ก็ช่วยปัญหาในเรื่องของโรคผมร่วงผมบางในเพศหญิงได้นะครับก็คือตัวกระชายนะครับมีประโยชน์ในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนนะครับของ ร่างกายทางเพศหญิงเพศชายนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่ ให้สรรพคุณนะครับ นอกจากนี้ปัจจุบันก็มีการวิเคราะห์พบว่านะครับกระชายนะครับตัวนี้นะครับ มีสรรพคุณในเรื่องของการต่อต้านเชื้อไวรัสนะครับ เชื้อแบคทีเรียนะครับ แล้วก็เชื้อรานะครับที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ แล้วก็จากการวิจัยนะครับหลายๆสื่อนะครับหลายๆมหาวิทยาลัยหรือ ทางการแพทย์นะครับที่อ่านข้อมูลมาเขาบอกพบว่า กระชายนะครับ มีฤทธิ์เป็นยาในการต่อต้านเชื้อไวรัสนะครับที่กำลัง ระบาดในประเทศไทยนะครับ ก็คือสามารถที่จะเป็นการกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย นะครับ ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านเชื้อไวรัสนะครับ ที่ทำให้เกิดโรคนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ กินกระชายและบริโภคกระชายนะครับ ในครัวเรือนได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสรรพคุณทางยาของกระชาย ครับ นี่ครับนอกจากนี้กระชายก็ยังมีส่วนสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงกำลังนะครับบำรุงกำหนัดนะครับบำรุง หัวใจนะครับ แก้โรคบิดนะครับ และก็แก้ โรคนะครับที่เป็นโรคริดสีดวงทวารหนักนะครับ ก็คือถือได้ว่าสมุนไพรนะครับ กระชาย นะครับ ก็ควรคู่ที่จะนำมาปลูกในครัวเรือนนะครับไว้บริโภคนะครับ ก็ควรกินให้ พอดีนะครับ อย่ากินมากเกินไป เพราะว่า ก็กระชายก็คือถือเป็นยานะครับ ก็ถ้ากินมากก็ส่งผลในเรื่องของตับทำงานหนักนะครับ ก็กินแต่พอดีนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะทำการขุดกระชายนะครับ ไปทำการปลูกกันเลยนะครับ ตามมาเลยครับ ครับ ก็จะทำการขุดกระชายนะครับ วิธีการขุดนะครับ เราก็จะทำการ ใช้เสียมนะครับ ใช้เสียมในการขุดกระชายโดยขุด นี่ครับ ขุดลงไปในดินแล้วก็เอาหัวกับรากขึ้นมาครับ คือตัวนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ ผมปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปลูกไว้ทำขนมจีนในครัวเรือน เพราะว่า จะ ทำขนมจีนกินบ่อยนะครับนี่ครับ เขาก็จะเป็นหัวแบบนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือได้หนึ่งต้นนะครับเอาไปปลูก อันนี้ก็ลูกมันนะครับนี่ ตัวนี้ก็คือ เอาไปทำอาหารได้นะครับ ตัวนี้เอาไปทำอาหารได้ นะครับ ก็จะใช้ในส่วนตรงนี้ อันนี้คือลำต้นที่จะนำไปทำการปลูกขยายพันธุ์แล้วก็แง่ง หรือเง่านะครับ นี่มันจะเกิดออกมาจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราจะไม่นำไปปลูก เราจะทอดเป็นอาหารในครัวเรือนนะครับ อันนี้ก็คือ ในส่วนของกระชาย นะครับ เขาจะชอบอยู่ในดินที่เป็นดินร่วนนะครับปนทรายนะครับ ขุดลงไปลึกๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ หัวกระชายนะครับนี่ครับ ถ้าเราไม่ขุดตัวนี้เขาก็จะแก่แล้วก็สลายไปนะครับอันนี้คือเง่า นี่เราได้ส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือหัว นี่ครับ เราก็จะได้ตัวนี้ไปปลูกนะครับนี่ครับ เราจะเอาส่วนตรงนี้นะครับนี่คือหนึ่งต้น ตัวนี้เราก็จะเอาแค่ เง่า นะครับตัวนี้ไปปลูกส่วนตัวนี้เราก็จะไปทำกับข้าวถ้าเราไม่ขุดมันก็จะเน่านะครับนี่คือตัว หัวเดิมนะครับเขาก็จะเน่านี่ครับ ตัวนี้มันจะเน่านะครับ ก็นำไปทำการขยายพันธุ์ อันนี้ก็คือ ตัวกระชายนะครับที่ใช้ทำขนมจีนทำเป็นยา นะครับก็ปัจจุบัน ตัวกระชายนิยมนำมาทำเป็นเครื่องดื่มบริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกระชายนะครับหรือผลิตเป็นแคปซูล นะครับทางยานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือตัวหัวกระชายก็ขยายพันธุ์ตรงนี้นะครับ ใช้ตรงนี้ไปขยายพันธุ์ตรงนี้ก็คือนำไปทำเป็น อาหารนะครับส่วนประกอบของอาหาร ก็ได้นะครับก็ลำต้นนี่ครับ ตัวนี้เราก็จะเอาไปปลูกนะครับที่เหลือเราก็จะขุดไปปลูกให้หมดตัวนี้คือต้นอ่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ตัวในส่วนของกระชายนะครับ นี่คือกระชาย ก็จะเอาตัวนี้นะครับไปเป็น ก็จะเอาตัวนี้นะครับไปเป็นในส่วนของยานะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเง่าใต้ดินนะครับเขาก็จะมีในส่วนของรสเผ็ดนะครับก็สามารถแก้ปวดท้องมวนในท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะครับบำรุงกำลัง บำรุงกำหนัดนะครับแล้วก็ เป็นยารักษาริดสีดวงได้นะครับ อันนี้คือ ในส่วนของหัวใต้ดินนะครับเง่าอันนี้ก็คือเง่าแง่งหรือรากตัวนี้นะครับ แล้วก็รากตัวนี้ก็จะมีสรรพคุณในการแก้มูกเลือดนะครับแก้ เป็นยาขับปัสสาวะนะครับ แล้วก็เป็นยารักษาภายนอกก็คือนำมาต้ม นำมาตำบดแล้วก็ทานในส่วนของรักษา โรคกากเลื่อนได้ตอนนี้นะครับ แล้วก็แก้ท้อง ร่วงท้องเดินนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียด แล้วก็มวลในท้องแล้วก็เป็น ตัวยาแก้บิดนะครับบำรุงหัวใจแล้วก็รักษาโรคริดสีดวง นะครับ อันนี้ในส่วนของสรรพคุณ ทางยานะครับ นี่ครับกระชายที่ทำการขุดมานะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของหัว นะครับ เขาจะมีดอกแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้ต้นแบบนี้นะครับ ที่จะนำไปทำการ ขยายพันธุ์ สำหรับการเก็บกระชายนะครับ นี่ครับเราก็สามารถเอาตัวหัวตัวนี้นะครับ นี่ครับหัวมาที่สะสมสารอาหารไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแป้งนะครับ สมุนไพรทางยานะครับสรรพคุณทางยาก็จะสะสมไว้ที่เง่าตรงนี้นะครับ แล้วก็รากนี่คือรากมันนะครับ นี่คือ ในส่วนของเง่านะครับ เง่ามันนะครับ ก็ ตัวนี้เวลาเราเก็บรักษานะครับ ไม่ควรล้างน้ำก็เก็บไว้แบบนี้เลยนะครับ เวลาที่เราจะเอามาประกอบอาหารเราก็ค่อยเอาไป ทำการล้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราล้างมันจะเสีย นะครับเราก็จะเก็บไว้ทางดินแบบนี้นะครับ วิธีการเก็บไว้บริโภคนะครับ ส่วนต้น ที่เห็นนี้ก็คือจะนำไปทำการ ขยายพันธุ์เพาะปลูกนะครับ ลงแปลงนะครับนี่ครับ อันนี้คือต้นที่เห็นนะครับ เป็นเงาๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ลักษณะของกระชายตัวนี้ก็คือ เป็นกระชาย พันธุ์แบบยาวนะครับ มันจะมีพันธุ์หัวสั้นกับหัวยาว อันนี้เป็นพันธุ์หัวยาวนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ อันนี้ก็คือต้นกระชายที่จะนำไปปลูกครับ เมื่อเราขุดกระชายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำกระชายนะครับ ไปลงดินปลูกเลยนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วนะครับ แปลงกระชายนะครับที่ปลูกไว้นะครับ ไว้เป็นสมุนไพรในครัวเรือนนะครับ แบบเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ ครับนี่ก็คือแปลงสมุนไพรนะครับ เป็นกระชายเหลืองนะครับ ที่ใช้ทำขนมจีนนะครับนี่ครับ แล้วก็มีสรรพคุณทางยา ก็จะปลูกไว้ในครัวเรือนนะครับไว้ปรุงอาหารนะครับ เป็นส่วนประกอบของอาหารนี่ครับหนึ่งแปลงนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ แล้วตรงนี้ด้านตรงนี้ก็จะเป็นกระเจียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเจียวที่ผมปลูกนะครับ เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ครับยังไม่ได้รดน้ำนะครับ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งก็คือจะมีรสเผ็ดร้อนเบาๆนะครับ แล้วก็รสหวานไว้จิ้มน้ำพริกนะครับ มีสรรพคุณทางยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนกัน แปลงนี้ก็จะเป็นมะนาวนะครับ แล้วก็มีนี่ครับกระเจียว อันนี้เป็นกระชายนะครับ กระชายเหมือนกันต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กผมจะปลูกด้านนี้นี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะปลูกเหง้านะครับ แล้วก็จะมีมะนาวนี่ครับ แล้วก็สมุนไพร ก็จะตรงนี้ก็จะทำเป็นแปลงสมุนไพรนะครับโอเคนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ